สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DONUT Beauty BRAINS อีกแล้วนะคะ นี่ใกล้จะนอนแล้วเดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้ากันก่อนนอนนะคะ แต่ว่ามาร์กหน้าของโดนัทวันนี้ไม่ใช่เป็นแบบมาร์กหน้าธรรมดานะคะ จะเป็น LED mask คือเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าตัวหน้ากากตัวนี้นะคะฮอตฮิตมาตั้งแต่ในเกาหลีแล้วเพราะว่าเขามีฉายในซีรีส์เกาหลีอะค่ะก็คือจะเป็นพระเอกกับนางเอกอะค่ะจะใช้เป็นตัวหน้ากากตัวนี้ทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งสำหรับหน้ากากอันนี้นะคะเขาก็จะผลิตในเกาหลีเลย แล้วก็จริงๆอะโดนัทเห็นหน้ากาก LED มาหลายแบรนด์แล้วนะคะ แต่ว่าที่ตัดสินใจใช้ตัวนี้แล้วก็มารีวิวตัวนี้เพราะว่าข้อมูลที่โดนัทขอไปจากทางแบรนด์นะคะค่อนข้างครบเลย คือมีข้อมูลตั้งแต่การทำสิทธิบัตรตัวโมดูลที่ปล่อยแสง LED ออกมานะคะ มีการทำ Clinical Test มีผล test ออกมาชัดเจนเลยนะคะ ว่าหลังจากที่อาสาสมัครใช้แล้วเนี่ยมีการ improve ของผิวไปในทิศทางไหนบ้างนะคะเขาก็มีมาตรฐานความปลอดภัยครบเลยนำเข้าไทยแบบถูกกฎหมายด้วยนะคะ ก็คือมาตรฐานเขาจะมีอยู่2อย่างที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเป็น CE นะคะ CE เป็นมาตรฐานความปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของทาง EU นะคะ แล้วก็ RoHs เป็นแสดงมาตรฐานความปลอดภัยของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะขายในประเทศยุโรป คือเขาผ่านอะไรพวกนี้มาครบหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นโดนัทก็ถือว่ามั่นใจในระดับที่เอามาแนะนำต่อได้นะคะ แล้วก็ข้อมูลของเรื่อง LED ว่ามันช่วยอะไรได้บ้างทำให้ผิวเราดีขึ้นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนนะคะ ว่ามาในกล่องยังไงแล้วก็ออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะได้รับกล่องพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือแบบรอแบบใจจดใจจ่อเลยนะคะก็คือเป็น Cellreturn นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องด้วยกันนะคะนี่ก็คือจะมี QC Pass Partnership มี Serial Number เรียบร้อยนะคะแล้วก็ข้างบนก็จะเขียนว่า LED Mask นะคะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Cellreturn นะคะเปิดออกมาปุ๊บนะคะก็จะเห็นแบบนี้เลยคือเขาจะ protect มาอย่างดีนะคะกันกระแทกแบบอย่างดีเลยเห็นไหมคะว่าจะมีแบบตัว bubble แบบหนาเลยค่ะส่วนที่เขาแยกออกมานะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนของหน้ากากนะคะแล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ equipment ต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาแกะแต่ละตัวกันเลยค่ะ
เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่านะคะว่าไซส์ประมาณไหน นี่เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้ากากของ Cellreturn นะคะ จริงๆเขาจะมีอยู่ 3 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น Standard รุ่น Premium แล้วก็รุ่น Platinum นะคะ Platinum จะมีอยู่ 2 สีนะคะ จะมีสี Rose Gold แล้วก็จะมีสีดำนะคะ คือผู้ชายสามารถใช้ได้แบบว่าไม่ต้องเขินเลย เพราะว่าแบบออกมาหน้าตาดูดีเชียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหน้าตาของหน้ากากเขาจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังนะคะ ก็จะมี strap แบบนี้นะคะ เอาไว้รัดให้พอดี ส่วนที่เขาปล่อยแสงอะค่ะ จะปล่อยออกมาจากด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าแสงที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมีฤทธิ์ในการทำอะไรได้บ้าง แล้วก็หลังใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่บอกคำเดียวเลยนะคะว่ามันได้ฤทธิ์ที่ดีขึ้นกับผิวอะตั้งแต่ไม่กี่ครั้งที่ใช้เลย เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่าเริ่มต้นจะใช้ยังไงนะคะ หลักๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือโดนัทก็ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นกลุ่มไฮยาลูรอนทาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ใช้หน้ากากสวมไว้นะคะ 20 นาทีนะคะ ก็สามารถถอดได้นะคะ อาทิตย์หนึ่งใช้ประมาณ 3 ครั้งนะคะสำหรับตัวไฮยาลูรอนที่โดนัทใช้นะคะก็มี 3 ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวไหนก็ได้ คืออันนี้จะเป็น Vichy 89 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Acnes นะคะ อันนี้ก็จะมีตัวที่เป็นไฮยาลูรอนหลายๆไซส์ แล้วก็มีตัวที่แบบช่วยคุมสิวด้วย มี antioxidant นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น hyaluron booster เป็นยี่ห้อ Facions นะคะนี่ของฝรั่งเศสเลยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะโดนัทก็จะใช้เป็นตัว Acnes นี้นะคะ เดี๋ยวเราทา Acnes ลงไปก่อนนะคะ กดออกมาแล้วก็ทาให้พอสมควรแบบนี้ ลิปสติกห้ามทาห้ามแต่งหน้านะคะ สามารถใช้เป็นกลุ่มเนี่ยแหละไฮยาลูรอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว Clinical Test เนี่ยมีการใช้กลุ่มไฮยาลูรอนแอมพูบวกกับหน้ากาก Cellreturn เนี่ยพบว่าภายในประมาณ 4 สัปดาห์เนี่ยนะคะ พวกกลุ่มตั้งแต่ตีนกาไปจนถึงริ้วรอยต่างๆเนี่ยคือดีขึ้นผิว plump ขึ้นอิ่มฟูขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ใช้เป็นกลุ่มไฮยาลูรอนเหมือนตามที่เขามีการทำผล test ออกมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เครื่องกันเลยดีกว่านะคะ หน้ากากเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาจัด strap ให้พอดีนะคะ strap ของเราไซส์ไหนก็เป็นไซส์นั้น หลังจากนั้นก็สวมลงไปได้เลยนะคะ นี่พอเราสวมแล้วนะคะ ก็คือกดแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ สำหรับแต่ละสีนะคะ ก็ใช้วิธีการกดอย่างนี้ง่าย ๆ เลย กดปุ๊บนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีแดง สีที่2นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่นะคะ แล้วก็สีที่ 3 ก็จะเป็นสีชมพู หลังจากนั้นพอกดครั้งที่ 4 อันนี้คือปิดเครื่องนะคะ แต่ละครั้งให้เรามาสอยู่ที่ 20 นาทีนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรานัดไปอ่านมาใน paper รู้ทั่วไปนะคะ เขาก็วิธีการ treat การใช้แสง LED เนี่ยเขาก็ใช้ประมาณตั้งแต่ที่ 50ถึง20 นาทีนะคะ ส่วนเครื่อง Home Use อย่างเงี้ย ยังไงก็อยากจะให้ใช้เป็นระยะเวลาที่มันนานกว่านะคะ ก็คือประมาณ 20 นาทีนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาด้านในตอนที่แบบเปิดเครื่องดีกว่า เนี่ยค่ะ จะเห็นโมดูลที่ปล่อยตัวแสงออกมานะคะ ก็คือจะเป็นแสง NIR นะคะ หรือว่า Near Infrared Rays นะคะ มีข้อดีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีการใช้มายาวนานแล้วนะคะ อย่างใน NASA อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ในการ treat อาการต่างๆ ในคลินิกก็ใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่มันไม่เจ็บ 3 แสงเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีที่ wavelength ที่มันต่างๆกันนะคะ สีแดงเนี่ยก็จะมีหน้าที่กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ คือไปกระตุ้นที่ตัวไฟโบรบลาสต์ให้ไฟโบรบลาสต์เนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ผิวก็จะกระชับนะคะ ก็คือจะดูแบบริ้วรอยจางลง สีน้ำเงินเนี่ยก็คือจะมีฤทธิ์ในการที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อสิวนะคะสำหรับคนที่เป็นสิว แล้วก็มีปัญหาเรื่องผิว แล้วก็มีปัญหาเรื่องระคายเคืองต่างๆ ใช้สีน้ำเงินนะคะ ส่วนสีที่3นะคะก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูเนี่ยมันจะเป็นสีที่ combine ระหว่างสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน มันก็จะออกมาเป็นสีชมพู ซึ่งตัวเนี้ยค่ะคือจะเป็นแสงที่ช่วยดูแลเรื่องจุดด่างดำนะคะสำหรับของข้อมูลของทาง Cellreturn เขาจะแบบบอกเรามาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาหลายปัญหานะคะ แนะนำเลยว่าอันดับแรกเนี่ยให้เรารักษาปัญหาใดปัญหาหนึ่งไปก่อน เช่น ถ้าเราเป็นสิวเป็นจุดด่างดำด้วย แล้วก็มีริ้วรอยด้วยเราเป็นห่วงทั้ง3อย่างนะคะ ให้เราดูแลเรื่องสิวไปก่อนนะคะ มันจะเริ่มรู้เรื่องเลยแหละตั้งแต่ประมาณอาทิตย์แรกคือตัวโดนัทเองนะคือรู้สึกเลยว่าสิวมันจะแห้งๆลงนะคะ ตามที่ใน paper ของเขานะคะ ก็คือที่ 4 อาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า ความแห้งของตัวสิวที่อักเสบเนี่ยมันก็จะดีขึ้นจะแห้งลงนะคะให้เรามาจัดการต่อที่จุดด่างดำนะคะระหว่างนั้นเราสามารถใช้สีแดงเพื่อกระตุ้นได้ด้วยนะคะให้ใช้ยืนพื้นเนี่ยถ้ามีปัญหาผิวเยอะๆนะคะเป็นสีน้ำเงินก่อนนะคะพอเป็นสีน้ำเงินปุ๊บหลังจากนั้นก็เราสามารถใช้ตัวอื่นๆเสริมได้นะคะหรือว่าถ้าเราแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะสามารถอยากจะใช้3สีเลยใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ20 นาทีไปเลยแต่ละสีเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคะตัว LED เนี่ยข้างในเนี่ยตัวที่ปล่อยแสงเนี่ยนะคะเขามีการทำสิทธิบัตรของเขาเองนะคะสิทธิบัตรของเขาชื่อว่า LED Module Patent for Generation and Promotion of Effective Wavelengths นะคะก็คือมีความมั่นใจได้เลยว่า LED ของเขาเนี่ยมันสามารถปล่อยแสงออกมาได้เป็นแสง NIR นะคะรังสี NIR ที่สามารถทะลุเข้าไปแล้วก็ออกฤทธิ์ได้จริงๆนะคะมันไม่ใช่แบบเหมือน LED เหมือนหลอดไฟทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมีผลทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ Clinical Test นะคะหรือว่าผล test กับอาสาสมัครนะคะเขาก็มีการ test ออกมาหลายแบบเลยเขาใช้เป็น third party นะคะหรือว่าเป็นบริษัทข้างนอกทำผล test เพื่อความชัวร์นะคะเขาจะมีการทำ clinical trial report นะคะกับบริษัท P&K Skin Research Center นะคะแล้วก็เขาจะมีการวัดหลายที่เลยก็คือวัดตั้งแต่ความสว่างกระจ่างใสของผิวนะคะวัดตีนกาวัดจุดด่างดำอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์แบบภาพที่ใช้จริงๆของลูกค้าที่เขาใช้ Cellreturn ในการแก้ปัญหาริ้วรอยรอบดวงตาผิวกระจ่างใสตึงกระชับแล้วก็ใบหน้ารูขุมขนความหนาแน่นของผิวกันดีกว่านะคะสำหรับภาพแรกเลยนะคะนี่คือจะเป็น facial lifting นะคะเห็นไหมคะว่าหลังจากที่4อาทิตย์นะคะความกระชับของผิวดูดีขึ้นหน้าดูยกขึ้นนะคะอันที่2นะคะก็จะเป็น skin brightness นะคะเห็นไหมคะว่าที่4อาทิตย์ความกระจ่างใสของผิวดีขึ้นชัดเจนเลยนะคะตัวที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น number of pores นะคะหรือว่าจำนวนของรูขุมขนเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายเนี่ยก่อนที่จะใช้เนี่ยมีจุดสีแดงๆก็คือเห็นรูขุมขนนะเยอะใช่ไหมคะด้านขวาเนี่ยก็คือจะมีจุดแดงๆเนี่ยน้อยลงนะคะหลังจาก4อาทิตย์เนาะนอกจากนั้นก็ยังจะมีเป็น derma density นะคะตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าคือด้วยผิวที่เห็นความเขียวของภาพ before ไหมคะว่ามันจะบางผิวเรายิ่งเด็กยิ่งต้องหนาผิวเรานะคะถ้ายิ่งบางเนี่ยคือเป็นผิวที่อายุเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราผ่านเวลา4อาทิตย์เห็นไหมคะว่าความหนาของผิวดีขึ้นแล้วก็ผิวมันหนาขึ้นพล้ำขึ้นต่อมาก็จะเป็นเรื่อง eye wrinkles นะเห็นความแบบ deep ของแต่ละสีไหมคะยิ่งสีม่วงเนี่ยก็คือลึกที่สุดนะคะแล้วก็จะมีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะคะสังเกตได้ว่าหลังจากที่4อาทิตย์เนี่ยค่ะความ deep อะค่ะความใหญ่ความกว้างความลึกอะค่ะของริ้วรอยดีขึ้นทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะนี่ก็คือจะเป็นผลจากที่ลูกค้าของ Cellreturn ใช้จริงนะคะแล้วก็อย่างที่ตัวโดนัทใช้เองอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผล กับตัวโดนัทเองจริงๆนะคะอันดับแรกง่ายที่สุดเลยไม่ต้องอะไรมากเลยนะคะคือสิวแห้งเร็วมากแล้วก็อันดับ2นะคะเรื่องรูขนดูดีขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าแบบผิวกระชับขึ้นนะคะอันนี้คือโดนัทผ่านการใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้ประมาณอาทิตย์ละ3ครั้งมีการอัปเดตลง IG Story ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะก็เลยมาบอกต่อนะคะว่าตัวเนี้ยมัน work แล้วก็ใช้แล้วตัวเองชอบจริงๆนะคะสำหรับหน้ากาก LED นะคะแต่ละรุ่นนะคะจะมีจำนวนดวงของ LED ไม่เหมือนกันนะคะคือแต่ละรุ่นยิ่งมี LED เยอะราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะของโดนัทเนี่ยจะเป็นรุ่น Premium นะคะมี LED ทั้งหมด690 ดวงนะคะอีก2รุ่นก็จะเป็นรุ่น standard นะคะจะมี LED ทั้งหมด585 ดวงนะคะแล้วก็รุ่น Platinum นะคะ Platinum นี้จะเป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดนะคะจะมี LED ทั้งหมด 1,026 ดวงนั่นเองค่ะแล้วก็หลายๆคนน่าจะแบบมีความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคลื่น NIR เนี่ยนะคะปลอดภัยนะคะหญิงตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้นะคะ2กรณีที่ยังไม่ให้ใช้นะคะก็คือถ้าทำเลสิกมานะคะให้เว้นไปก่อน6เดือนนะคะถ้าร้อยไหมฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะคะให้เว้น2สัปดาห์แล้วก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ากลัวว่าแบบแสงมันจะชัดเจนเกินไปหรือว่าจะแสบตานะคะเขาจะมีเครื่องที่เอามาต่อแล้วก็ทำให้แบบปิดตาได้ด้วยนะคะแต่หลักๆแล้วอะเขาบอกว่าอยากจะให้เราอะหลับตามากกว่าเพราะว่าอยากจะให้ช่วงตรงริ้วรอยต่างๆที่แบบอยู่แถวๆรอบดวงตาเนี่ยได้รับแสงไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อดีของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลทั้งหมดของเครื่องตัว Cellreturn ตัวนี้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะคะว่าใช้แล้วก็เวลานอนเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะถ้าเราใช้เนี่ยเราสามารถประหยัดการไปคลินิกได้นะคะสามารถอันนี้คือเป็นเครื่องที่ใช้ที่บ้านมีการพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะคะโดนัทใช้เองแล้วก็รู้สึกถึงผลจริงๆถ้าสมมติว่าใครที่ซื้อมานะคะก็ถ้าสมมติว่าสินค้าชำรุดนะคะเขาจะส่งกลับไปที่เกาหลีนะคะก็จะมีการค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเดี๋ยวสามารถถามทาง Cellreturn ได้เลยนะคะแต่ว่าอยากจะให้เห็นน้องเขาเป็นเครื่องที่แบบค่อนข้างบอบบางค่ะอย่าพยายามกระแทกอย่าให้โดนน้ำนะคะทุกครั้งก็เช็ดด้วยผ้าให้สะอาดนะคะไม่ต้องสเปรย์แอลกอฮอล์ไม่ต้องอะไรนะคะเท่านั้นเองน้องเขาก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเลยนะคะ1เครื่องลงทุนเนี่ยเราสามารถใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะแล้วก็ Cellreturn เขาก็มีผ่อน 0% ด้วย10 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นนี่สามารถตามโปรแล้วก็ดูโปรโมชั่นของเขาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาใช้เนี่ยใช้ยังไงค่ะ
จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้ากาก Cellreturn ตัวนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามโดนัทข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่รับชมกันจนจบนะคะ ยังไงถ้าลองใช้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงอะค่ะ อย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าชอบไหมนะคะวันนี้โดนัทไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับสาระความรู้แล้วก็ความสนุกนะคะ สามารถติดตามโดนัทได้ในช่องทางต่างๆนะคะ โดนัทมี IG ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS นะคะ Facebook ก็ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS เหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้โดนัทเปิดกลุ่มใน Facebook ด้วยนะคะ ชื่อ DONUT BEAUTY BRAINS Exclusive Group นะคะ Exclusive เฉพาะพวกเรานะคะ ยังไงมาจอยแล้วก็ยังไงมาเจอกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปอื่นๆของโดนัทก็มีทางนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ